วันที่ 28 ตุลาคม 2566 เวลา 17:30 น.นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี เปิดงานประเพณีออกพรรษาประจำปี 2566 รำวงหรรษาออกพรรษากวนข้าวทิพย์ ซึ่งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนำโดย นายบรรจงโฆษิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมงานในครั้งนี้ ณ หน้าสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านทรงพลใจกลิ่มที่เคารพอย่างสูง กับผมนายบรรจงโฆษิตธีรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีออกพรรษากวนข้าวทิพย์จังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2566
เป็นประธานในการจัดงานประเพณีออกพรรษากวนข้าวทิพย์ของจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2566 ในวันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มีคุ้มวัดสาทองนะครับมาร่วมในวันนี้นะครับในการกวนข้าวทิพย์นะครับ หัวหน้าส่วนราชการนะครับโดยการนำของท่านทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังที่จะเทหรือว่าปรุงข้าวทิพย์นะให้รวมกันนะให้รวมกันก่อนที่จะนำไป ประกอบพิธีการกวนนะครับประกอบพิธีการกวนนะครับ
และก็นะคะในส่วนของผู้บริหารและก็นะคะในส่วนของทุกท่านร่วมรำวง
รำรำรำมาที่มารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้า ขวัญใจสระบุรี
หมวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแตงเขาใส่เสื้อลายสาวให้กี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่มเมืองเสียวิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่รำ
น้องโดนเพราะคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำยังคอยลืมคำน้องแลเลยช้ำหัวใจนอนพุทธสุดโสภาพี่จ๋ามารำไกลๆหวังว่าขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
สระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกล มาเถอะนะสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
เชิญเชิญเชิญมาฟังเสียงดนตรีสั่นระทึกระทึกทุกมุม ใต้สุขสุขโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมขยาวสามชากันให้มัน